สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้นะครับเราก็จะขึ้นคณิตศาสตร์ป .หก บทที่ สี่ แล้วนะครับบทที่ สี่ นั้นก็จะเป็นเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าในเรื่องนี้ครับในบทนี้มันก็จะเป็นการลงลึกขึ้นนะครับในเรื่องของร้อยละนะครับน้องๆเป็นการคิดใน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับว่าคิดหลายขั้นตอนมากที่มากขึ้นแล้วก็เป็นการผสมเอาเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เข้ามาด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันครับในหัวข้อแรกนะครับเราจะเน้นไปที่โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละแล้วนะครับอ่ะทบทวนนะในหัวข้อนี้นะครับให้น้องๆนะครับมองเหมือนเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อันนี้สำคัญมากๆเลยนะพี่หมูเน้นตัวสีแดงเลยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ถ้าน้องๆจำได้นะครับในป .ห้า มันก็คือ หนึ่งร้อยจำได้ไหมครับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มันก็คือการเทียบกับหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับอ่ะพี่หมูโน้ตเอาไว้ข้างล่างอีกนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่อยากทบทวนเนื้อหาการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับให้น้องกลับไปดูได้ที่คณิตศาสตร์ป .ห้า บทที่สี่นะครับที่หมูทำเอาไว้นะอันนี้ไปทบทวนได้นะครับ ไปดูหน้าถัดไปกันดีกว่าครับหน้าถัดไปนะครับพี่หมูจะทบทวนก่อนนะครับว่าในหัวข้อนี้เขาเน้นนะครับเอาร้อยละกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาผสมกันอย่างไรนะครับตัวอย่างเช่น พ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล พ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละเท่าใดของมะพร้าวทั้งหมดสิ่งสำคัญนะครับพี่หมูอยากให้น้องๆนะครับดูก่อนนะครับว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะครับเทียบกับอะไรสำคัญมากๆนะครับโจทย์ต้องการอะไรเทียบกับอะไรไม่ใช่มาเทียบกันมั่วๆนะครับอันนี้คือเขาต้องการอยากรู้ว่าขายไปเทียบกับที่มีใช่ไหมครับ เริ่มแรกเดิมทีนะครับพ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไปได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล ถ้า มีหนึ่งร้อยผลละครับเขาบอกว่าอะไรพ่อค้าอยากรู้ว่าพ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละเท่าใดใช่ไหมครับก็ลองเทียบดูครับว่าถ้าเรามีแค่หนึ่งร้อยผล จะขายไปกี่ผลเห็นไหมครับเป็นการเทียบร้อยละนะครับ อ่าเทียบร้อยละเห็นไหมพี่หมูโน้ตเอาไว้นะครับตอนนี้ถ้ามีหนึ่งร้อยเนี่ยมันคือกำลังเทียบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญคือเราก็แค่แก้สมการตรงนี้สมการตรงนี้ก็เป็นการ ถ้าน้องจำได้มันคือสมการของบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมครับแต่พี่หมูเขียนตัวเนื้อหาเพิ่มเข้ามาให้น้องๆเข้าใจนะครับอยากให้น้องๆเข้าใจนะเมื่อเราเขียนมาเรียบร้อยนะครับมันก็คือสมการระหว่างอะไรครับ เศษส่วนใช่ไหมเศษส่วนนะ สองพัน อ่า สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบส่วนกับอะไรเอ่ยที่เราต้องการจากนั้นก็แก้สมการครับดังนั้น อะไรเอ่ยของเราใช่ไหมครับจะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยส่วนด้วย สองพันห้าร้อย ถูกต้องไหมครับพี่หมูย้ายข้างสมการอันนี้พี่หมูไม่ทวนแล้วนะย้ายข้างสมการน้องๆควรจะต้องแม่นแล้วนะครับจากนั้นอะไรที่ตัดกันได้ให้น้องๆตัดกันระหว่างตัวเศษกับส่วนนะครับศูนย์ สองตัวนะครับยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเท่าไหร่ครับ สามได้เจ็ดสิบห้าเนาะจะเหลือ อะไรเอ่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบครับสามสิบในนี้คือสามสิบผล เมื่อเทียบกับอะไรครับ เมื่อเทียบกับถ้ามีหนึ่งร้อยผลดังนั้นเราก็จะมองว่ามันคือเท่าไหร่ครับร้อยละสามสิบใช่ไหมครับที่เราขายไปนะครับเหมือนเรามองย้อนกลับมาให้ดูง่ายนั่นเองครับว่า ตรงเนี้ย สองพันห้าร้อย กับเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะครับมันก็เลยย่อกลับมาให้มองเป็นหนึ่งร้อยเราก็จะมองว่า ไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยครับที่พ่อค้าขายเนี่ยเมื่อเทียบกับ สองพันห้าร้อย แล้วมันก็คือร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอ่านึกนึกออกไหมครับแค่เรามองในรูปของ ร้อยเดียวนะครับได้สามสิบผลพอมอง สองพันห้าร้อย ก็คือขายเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นการสเกลขึ้นไปนั่นเองอ่าวิธีการเช็คคำตอบครับว่า ไอ้ร้อยละสามสิบของเราเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าหมูโน้ตไว้ก่อนดังนั้นร้อยละ สามสิบนะครับอ่าเรามาดูกันครับว่าร้อยละสามสิบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องจริงไหมร้อยละสามสิบคือสามสิบส่วนหนึ่งร้อยถูกต้องไหมครับสามสิบส่วนหนึ่งร้อยน้องๆก็เอาไปคูณกับ สองพันห้าร้อย ถูกต้องไหม ทั้งนั้นถ้าคูณ สองพันห้าร้อย แล้วคำตอบออกมาต้องเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบถูกต้องไหมครับน้องๆอันนี้เป็นการที่เราบอกว่าเราคิดมาถูกต้องนะครับ สามสิบส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมครับคูณ สองพันห้าร้อย อะไรตัดกันได้ศูนย์ สองตัวนะครับ ดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสามสิบของ สองพันห้าร้อย ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้าใส่ศูนย์นะครับเห็นไหมครับว่า ร้อยละสามสิบของ สองพันห้าร้อย ก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบอ่าดังนั้นถูกต้องแล้วนะครับ พ่อค้ามีมะพร้าวสองร้อยห้าสิบ อ่า สองพันห้าร้อย ผลขายไปเจ็ดร้อยห้าสิบผลจะคิดเป็นร้อยละสามสิบ โอเคนะ อ่ะเราไปดูข้อถัดไปนะครับตัวอย่างนะดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับแล้วน้องจะจำแพทเทิร์นได้นะครับใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ตัวอย่างนะครับร้านยาใจนะทำขนมปังสังขยาไว้หกสิบกล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อเก้าสิบกล่อง ขนมปังสังขยาที่ลูกค้าซื้อนะครับสั่งซื้อนะจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขนมปังสังขยาที่ทำได้นะครับ อ่าเราก็มาดูครับการตั้งบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ทำขนมปังแค่หกสิบกล่อง ลูกค้าซื้อเก้าสิบ แล้วถ้าสมมุติว่าร้านยาใจทำร้อยกล่อง ลูกค้าจะซื้อ เทียบเป็นร้อยละเท่าใดแล้วถูกต้องไหมครับนี่เห็นไหมเราทำเป็นหนึ่งร้อยเราจะได้รู้ว่ามันเทียบมาเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยจะได้ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เท่าใดอ่ะก็แก้สมการแบบเมื่อกี้เลยนะครับพอเราตั้งสมการเต็มนะครับ พอทำบ่อยๆแล้วน้องๆอาจจะไม่ต้องตั้งสมการเต็มแบบนี้แล้วนะครับเนื้อหาอะไรเนี่ยไม่ต้องเอามาเราก็ตั้งมาแค่หกสิบส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ เก้าสิบส่วนอะไรเอ่ยใช่ไหมครับแล้วก็แก้สมการหาอะไรเอ่ยออกมา ดังนั้นนะครับอะไรเอ่ยจะเท่ากับ เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยส่วนด้วยหกสิบถูกต้องไหมครับอะไรตัดกันได้ให้ตัดนะครับ อ่าสาม สอง หก สาม สาม เก้าใช่ไหมครับแล้วก็สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบดังนั้นจะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามสิบคูณห้าได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง อ่าหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้ายาใจนะครับทำมาที่หนึ่งร้อยกล่อง จะมีลูกค้านะครับ สั่งซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องดังนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเทียบกับหนึ่งร้อยก็คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมตอนนี้เราทำเทียบมาเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับดังนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องก็จะคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่โจทย์ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาเช็คครับมันเป็นการเช็คคำตอบนะว่าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดมานั้นถูกต้องจริงไหมน้องๆก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคูณกับตอนที่ทำหกสิบกล่องนะครับว่าได้ที่ลูกค้าซื้อเก้าสิบกล่องจริงไหมนะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณหกสิบนะครับอะไรตัดกันได้ตัดนะครับ อ่าศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะ สิบห้าคูณหกได้เท่าไหร่ครับได้เก้าสิบกล่อง ดังนั้นนะครับที่เรามองเอาไว้นะครับว่าคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหกสิบกล่องได้เก้าสิบนะครับอันนี้วิธีการเช็คคำตอบนะ อ่าก็ได้ว่า ขนมปังสังขยาที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับจะคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนมปังสังขยาที่ทำไว้เห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็น pattern อย่างนี้นะครับ เป็น pattern แบบนี้เลยสิ่งสำคัญคือดูว่าโจทย์ต้องการอะไรเทียบกับอะไรตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอตัวอย่างถัดๆไปนั้นจะเริ่มยากขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่ะมาดูที่ตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สามโจทย์บอกว่ามีดินสอยี่สิบห้าแท่ง เป็นดินสอสีแดงสิบสองแท่ง ดินสอสีแดงนะครับคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดินสอทั้งหมดนะครับดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดินสอทั้งหมดดังนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าดินสอทั้งหมดตอนแรกมียี่สิบห้าแท่ง เป็นสีแดงไปแล้วสิบสองแท่ง ถ้าสมมุติว่ามีดินสอหนึ่งร้อยแท่งล่ะครับ จะเป็นสีแดงกี่แท่ง โอเคไหมอ่ะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับลดรูปสมการเหลือเป็นยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ สิบสองส่วนอะไรเอ่ยนะครับแก้สมการเหมือนเดิมอะไรเอ่ยเท่ากับ สิบสองคูณหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบห้า อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเข้าแพทเทิร์นเดิมเลยนะครับ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ได้หนึ่งร้อยนะครับดังนั้นสิบสองคูณสี่เท่ากับ สี่สิบแปดแท่ง ดังนั้นนะครับถ้าเรามองสเกลขึ้นไปนะครับสมมุติถ้าเรามีดินสอหนึ่งร้อยแท่งจะได้ว่าเป็นสีแดงเท่ากับ สี่สิบแปดแท่งก็คือเทียบเทียบเป็นเท่าไหร่ครับร้อยละสี่สิบแปดใช่ไหมครับหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าดังนั้นก็จะได้ว่าร้อยละ สี่สิบแปด หรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ่าทีนี้ก็มาเช็คคำตอบครับว่าสิบสองแท่ง อันเนี้ย ต่อยี่สิบห้าแท่งอันเนี้ยใช่ร้อยละสี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับเราก็เอา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับยี่สิบห้าต้องได้เท่ากับสิบสอง อ่ะสี่สิบแปดนะครับส่วนหนึ่งร้อย คูณยี่สิบห้ากลับไปนะครับ อ่ะยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้สี่ใช่ไหมครับสี่ หนึ่ง สี่ สิบสอง สี่ สี่สิบแปดดังนั้นได้เท่ากับสิบสองนะครับอันนี้ก็แสดงว่าที่เราคำนวณมาว่ามันคือร้อยละสี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกต้องแล้วนะครับ อ่ามาดูข้อถัดไปนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับอ่ามีสัญลักษณ์ความยากแล้วนะครับอ่าสัญลักษณ์ความยากนะมาดูกันว่ายากยังไงนะครับ โจทย์บอกว่านักเรียนนะครับสองร้อยคน เป็นผู้ชายหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน นักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมดอ่าเป็นไงเป็นไงอันนี้พออ่านมาแล้ว เห็นอะไรบางอย่างไหมครับ น้องๆเขาให้นักเรียนทั้งหมดมา ให้นักเรียนชายมาแต่เขาดันถามนักเรียนหญิงครับ นี่แหละเห็นไหมครับว่าเราต้องดูครับว่าโจทย์เขาต้องการอะไร เทียบกับอะไรครับเทียบกับนักเรียนทั้งหมดกับนักเรียนหญิงนะครับไม่ใช่นักเรียนชายเทียบกับนักเรียนทั้งหมดนะนี่แหละสำคัญมากๆคำถามคือนักเรียนทั้งหมดสองร้อยคนเป็นนักเรียนชายไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน ดังนั้นนักเรียนหญิงกี่คนครับ นักเรียนหญิงนะครับ จะเท่ากับสองร้อยนะครับลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกถูกต้องไหมครับเท่ากับ เจ็ดสิบสี่คนเห็นไหมพี่หมูเลยเว้นช่องว่างเอาไว้นะครับมีนักเรียนสองร้อยคนนะครับเป็นนักเรียนหญิงไปแล้วเจ็ดสิบสี่คน ดังนั้นถ้าเรามองว่ามีนักเรียนแค่หนึ่งร้อยคนจะเป็นนักเรียนหญิงเท่าใดอ่ะก็ทำการหานะครับ สองร้อยส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ส่วนด้วยอะไรเอ่ยใช่ไหมครับเพื่อที่เราจะได้หาออกมาว่าคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เท่าใดนะครับดังนั้น แก้สมการนะครับอะไรเอ่ยเท่ากับ เจ็ดสิบสี่คูณหนึ่งร้อยส่วนสองร้อยนะครับอ่าอะไรตัดได้หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองได้สองร้อย สอง หนึ่ง สองนะครับสามสิบเจ็ดคูณสองได้เจ็ดสิบสี่ ดังนั้นนะครับเท่ากับสามสิบเจ็ดคนนะถ้าเรามองว่ามีนักเรียนหนึ่งร้อยคนก็จะเป็นผู้หญิงสามสิบเจ็ดคนดังนั้นสามสิบเจ็ดคนนั้นก็คือร้อยละร้อยละสามสิบเจ็ดหรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าร้อยละสามสิบเจ็ดนะ หรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ลองทำการคำนวณกลับไปนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเจ็ดส่วนร้อยคูณกับนักเรียนสองร้อยคนครับ อ่าคูณกับนักเรียนสองร้อยคนร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองได้สองร้อยนะครับ สามสิบเจ็ดคูณสองได้เจ็ดสิบสี่คนนะก็ถูกต้องแล้วนะครับดังนั้นถ้ามีนักเรียน สองร้อยคนนะครับเป็นนักเรียนหญิง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอคูณกับสองร้อยก็จะได้เจ็ดสิบสี่คนถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าดังนั้นนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าร้อยละสามสิบเจ็ดของนักเรียนทั้งหมดหรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับความหมายเดียวกัน เรียบร้อยแล้วไหมครับสำหรับ ตัวอย่างเนาะไม่ยากนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไป
สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม หนึ่ง เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป สี่ ถึง หก แบบกระชับเข้มข้นครบทั้ง ห้า วิชาที่ออกสอบภายใน หนึ่งร้อย ชั่วโมง และคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม หนึ่ง โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่า เจ็ดร้อย ข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ไปครับแบบฝึกหัดจริงแล้วนะครับอาจจะมีความยากเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับข้อที่หนึ่งนะนักเรียนชั้นป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับมีแปดสิบคน สายตาสั้นสี่คน นักเรียนที่สายตาสั้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมดอ่าคล้ายๆกันเลยไหมคล้ายๆกับตัวอย่างนะครับรอบนี้ทำการตั้งสมการเลยนะไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้วนะครับไอตัวอ่าตัวหนังสือนะ อ่ามาดูกันนะครับ น้องก็มองว่าโรงเรียนนะครับแปดสิบคนทั้งหมดเลยเนาะ มีสายตาสั้นไปแล้วสี่คน แล้วถ้าโรงเรียนมีหนึ่งร้อยคนล่ะจะคิดเป็นสายตาสั้นเท่าใดอ่าเห็นไหมมันก็จะตั้งสมการนี้ออกมาจากนั้นดังนั้น อะไรเอ่ยเท่ากับ สี่คูณหนึ่งร้อยส่วนแปดสิบถูกต้องไหมครับอะไรตัดกันได้ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง หนึ่ง สอง ห้านะครับดังนั้นนะครับก็จะได้ว่า ถ้าโรงเรียนนะครับมีหนึ่งร้อยคนจะสายตาสั้นห้าคนดังนั้นห้าคนนี้ก็คือร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถูกต้องไหมอ่าร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้เราเทียบที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับอ่าร้อยคนในโรงเรียนจะมีตาสั้นห้าคนก็คือร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าตอบเป็น ร้อยละห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งอันนี้ตรงไปตรงมานะโจทย์ค่อนข้างสั้นแล้วก็ถามตรงไปตรงมาเลยนะครับ อ่ะไปดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองสั้นๆเลยในถังน้ำนะครับมีน้ำหกสิบแปดลิตร ใช้ไปสิบเจ็ดลิตร ใช้น้ำไปคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าอันนี้ตรงๆเหมือนกันหกสิบแปดนะครับมีหกสิบแปดใช้ไปสิบเจ็ด ถ้ามีหนึ่งร้อยนะครับ จะใช้ไปกี่ลิตรโอเคไหมแล้วก็ดังนั้น นะครับอะไรเอ่ยก็จะเท่ากับสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อย ส่วนด้วยหกสิบแปดนะครับ สิบเจ็ด สี่นะสิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สี่ได้หกสิบแปดนะครับเพราะว่าเขาทำเลขมาให้สวยงามเลยนะครับแล้วก็สี่ หนึ่ง สี่นะครับหารหนึ่งร้อยได้ยี่สิบห้านะครับได้เท่ากับยี่สิบห้าลิตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นการมองว่า ถ้ามีน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับก็จะใช้ไปยี่สิบห้าลิตรคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมอ่าดังนั้นหนึ่งร้อยใช้ยี่สิบห้าคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหกสิบแปดใช้สิบเจ็ดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องเช็คคำตอบแล้วนะอันนี้นะพี่หมูขอไม่เช็คคำตอบนะครับ อ่าคิดเป็น อ่าคิดเป็นร้อย ละยี่สิบห้าหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับข้อสองอันนี้ตรงไปตรงมาเหมือนกันอ่าไปดูข้อถัดไปนะครับข้อที่สามนะครับปีที่แล้วลุงพลได้ผลผลิตอ้อยหกร้อยห้าสิบเมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบแปดเมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของปีที่แล้วอ่ะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปีที่แล้วผลิตหกร้อยห้าสิบ จะเทียบได้ว่าปีนี้เพิ่มขึ้นเจ็ดสิบแปดใช่ไหมครับ แล้วถ้าปีที่แล้วผลิตแค่หนึ่งร้อยล่ะจะได้รู้ว่าปีนี้นะครับจะคิดเป็นว่าเพิ่มขึ้นร้อยละเท่าใดหรือกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับนี่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ตรงไปตรงมาอีกแล้วหนึ่งข้อนะครับ อ่าดังนั้นนะครับ แก้สมการหาอะไรเอ่ยนะครับได้เจ็ดสิบแปดคูณ หนึ่งร้อยส่วนด้วยหกร้อยห้าสิบนะครับทำการตัดก่อนเลยนะครับศูนย์ชัดๆเลยนะ อ่าแล้วก็อะไรดีห้าได้ไหมครับ ห้านะ ห้า สอง สิบนะครับ อ่าได้สิบสามนะห้า สิบสามได้หกสิบห้านะครับ จากนั้นสิบสาม ตัดกับเจ็ดสิบแปดได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจต้องลองดูหกได้ไหมครับสิบสาม หก เจ็ดสิบแปดนะสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม หกนะครับได้เจ็ดสิบแปดนะครับดังนั้นจะเหลือหกคูณสองเท่ากับ สิบสอง อ่าเมตริกตัน อ่าจะได้ว่าอธิบายนะครับจะได้ว่าถ้าปีที่แล้วนะครับลุงพลผลิตแค่หนึ่งร้อยนะครับจะได้เพิ่มขึ้นสิบสองนะครับหรือร้อยละสิบสองหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าผลิตหกร้อยห้าสิบก็จะเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบแปดเมตริกตันนะครับก็คิดเป็นร้อยละสิบสองหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะตอบ ร้อยละสิบสองหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่สามนะอ่ะไปดูหน้าถัดไปนะครับข้อที่สี่นะครับในสวนมีต้นมะพร้าวเจ็ดสิบห้าต้น ต้นมะม่วงสี่สิบห้าต้นและเงาะอีกสามสิบต้น ย่อยหนึ่งนะครับเขาถามว่าต้นมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าใดของผลไม้ในสวน ย่อยสองต้นเงาะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของผลไม้ในสวน ย่อยสามต้นมะม่วงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นมะพร้าวเห็นไหมครับว่าที่พี่หมูเน้นย้ำเสมอนะครับว่าโจทย์ต้องการอะไรครับ ย่อยหนึ่งนะครับเขาอยากรู้ต้นมะพร้าวเมื่อเทียบกับ ไม้ผลในสวนสองต้นเงาะกับไม้ผลในสวนเหมือนกันนะครับแต่ข้อสามย่อยนะครับ ต้นมะม่วงมาเทียบกับต้นมะพร้าวนะครับอ่าเราก็จะแบ่งย่อยหนึ่งก่อน อ่าย่อยหนึ่งนะครับ อ่าย่อยหนึ่งนะคำถามคือ ต้นมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไม้ผลในสวนอ่ามาดูก่อนครับว่าไม้ผลในสวนทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้มีมะพร้าวเจ็ดห้ามะม่วงสี่ห้าเงาะสามสิบนะครับรวม รวมเป็นเท่าไหร่รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ อ่าดังนั้นนะครับเรารู้แล้วว่าเรามีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบต้น เป็นต้นมะพร้าวไปแล้วเท่าไหร่ครับเป็นต้นมะพร้าวไปแล้วเจ็ดสิบห้า ดังนั้นถ้าในสวนมีแค่หนึ่งร้อยต้นล่ะครับจะเป็นมะพร้าว กี่ต้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดอันนี้โอเคไหมก็เหมือนเดิมดังนั้น อะไรเอ่ยจะเท่ากับเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดสิบห้า หนึ่ง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สองร้อยห้าสิบ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า อ่า สอง หนึ่ง สอง นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยส่วนสองได้ห้าสิบเนาะโอเคได้เท่ากับ ห้าสิบต้นนะครับอ่าอันนี้เราก็ตีมาแล้วนะครับถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบต้น เป็นต้นมะพร้าวเจ็ดสิบห้าต้นแล้วถ้ามองว่ามีหนึ่งร้อยต้นก็จะเป็นต้นมะพร้าวห้าสิบต้นหรือคิดเป็นร้อยละห้าสิบนั่นเองนะครับ ร้อยละห้าสิบหรือห้าสิบ เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับอันนี้ข้อหนึ่งย่อยนะแล้วก็ข้อสองย่อยนะครับ สองย่อยต้นเงาะเทียบกับผลไม้ในสวนก็คล้ายๆกันเลยนะครับ อ่าผลไม้ผลในสวนหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นต้นเงาะสามสิบ แล้วถ้าไม้ผลในสวนร้อยเดียวล่ะครับจะเป็นต้นเงาะเท่าใดนะครับ อ่าดังนั้น อะไรเอ่ยก็จะเท่ากับสามสิบคูณหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบคูณห้านะแล้วก็ ห้า หนึ่งนะครับห้า ยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยนะคำตอบคือ ยี่สิบต้นนะครับก็จะได้ว่าถ้าในสวนเรามองว่ามีแค่หนึ่งร้อยต้นจะเป็นต้นเงาะยี่สิบต้นหรือคิดเป็น ร้อยละยี่สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับอันนี้สองย่อยก็เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาดูครับสามย่อยครับ สามย่อยนี้เป็นการเทียบระหว่างมะม่วงกับมะพร้าวนะอ่ามะม่วงกับมะพร้าวนะครับ ก็ให้น้องๆมองครับ ถ้ามะพร้าวมีเจ็ดสิบห้าต้นจะเป็นมะม่วงสี่สิบห้าต้นถูกต้องไหมตอนแรกนะครับ มะพร้าวเจ็ดสิบห้า จะเป็นมะม่วงก็จะก็มีมะม่วงสี่สิบห้าต้นอ่าแล้วก็มามองเทียบครับ เจ็ดสิบห้าต้นของมะพร้าวนะครับ ก็จะมีต้นมะม่วงสี่สิบห้าต้น ถ้ามะพร้าวมีหนึ่งร้อยต้นล่ะครับจะคิดได้ว่ามะม่วงมีกี่ต้นโอเคไหมเห็นไหมก็เทียบกัน ดังนั้น นะครับอะไรเอ่ยก็จะเท่ากับ สี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยส่วน เจ็ดสิบห้านะครับพี่หมูเอายี่สิบห้านะครับหารนะยี่สิบห้าได้สี่นะครับยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้านะครับสาม หนึ่งนะครับ สามสิบห้าเป็นสี่สิบห้า สิบห้าคูณสี่เท่ากับหกสิบนะครับ หกสิบ ต้นนะครับ อ่าดังนั้นนะครับ จะอธิบายได้ว่ามะพร้าวเจ็ดสิบห้าต้นนะครับมะม่วงสี่สิบห้าต้น ถ้ามะพร้าวมองเป็นหนึ่งร้อยต้นจะได้ต้นมะม่วงหกสิบต้นนะครับก็คิดเป็นร้อยละหกสิบนะเมื่อเทียบกับมะพร้าวนะครับร้อยละหกสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะพร้าวนะครับอันนี้นะ นี่ของมะพร้าวนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับอ่าถ้าใครจำเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์ไม่ได้พี่หมูเน้นนะครับให้น้องๆกลับไปทบทวนที่คณิตศาสตร์ป ห้า บทที่สี่นะครับ อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับในหัวข้อที่หนึ่งนะถือว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะพี่หมูจะค่อนข้างเข้าใจนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของน้องๆเลยนะครับพยายามทำความเข้าใจครับพี่หมูไม่อยากให้น้องๆใช้การท่องจำนะครับไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจในหัวข้อนี้และหัวข้อถัดๆไปโอเคไหมครับแล้วมาพบกันใหม่ในหัวข้อหน้าครับวันนี้พี่หมูไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย